สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ เรามาพบกับคุณครูติ๊กนะคะ ในหน่วยรถหรรษา วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรถที่หนูรู้จักมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาเคลื่อนไหวออกกำลังกายกันก่อนเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
Let's go!
There's a fire, there's a fire, help us, fire truck.
Rush the hurt to the hospital. Ambulance.
Take the thief to the station, police car.
Super brave cars. Let's go! Full of garbage, clean up garbage truck.
Deliver packages, go delivery truck.
Break down on the road, call for tow truck.
Super great cars. ลุยเลย
มีไฟไหมมีไฟไหมช่วยที่รถดับเพลิง
รีบพาคนไข้ไปโรงพยาบาลรถพยาบาล
พาพวกโจรไปที่โรงพักรถตำรวจ
รถยนต์ผู้ยิ่งใหญ่ ลุยเลย เก็บกวาดขยะ เงาวับรถขยะ
ทำหน้าที่คนของตั้งมากไม่รถส่งของไง
ชนกันบนถนนเรียกหารถลาก
รถยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ Let's go!
There's a fire, there's a fire, help us, fire truck.
Rush the hurt to the hospital. Ambulance.
Take the thief to the station, police car.
Super brave cars. Let's go! Full of garbage, clean up garbage truck.
Deliver packages, go delivery truck.
Break down on the road, call for tow truck.
Super great cars. ลุยเลย
มีไฟไหมมีไฟไหมช่วยที่รถดับเพลิง
รีบพาคนไข้ไปโรงพยาบาลรถพยาบาล
พาพวกโจรไปที่โรงพักรถตำรวจ
รถยนต์ผู้ยิ่งใหญ่ ลุยเลย เก็บกวาดขยะเงาวับรถขยะ
ทำหน้าที่คนของตั้งมากมายรถส่งของไง
ชนกันบนถนนเรียกหารถลาก
รถยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเคลื่อนไหวไปแล้วนะคะครูติ๊กมีคำถามจะมาถามเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ในเพลง พูดถึงรถอะไรบ้างคะ ติ๊กตอก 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 หนึ่ง รถตำรวจ สอง รถพยาบาล สาม รถขยะ สี่ รถลาก ใช่ไหมคะ อ่ะ ที่บ้านเด็กๆมีรถอะไรกันบ้างคะ อ่า ที่บ้านเด็กๆคงจะมีรถจักรยานยนต์ หรือที่เรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ รถเก๋ง รถกระบะ รถจักรยาน ใช่ไหมคะ อ่ะ ครูมีรูปภาพรถชนิดต่างๆมาให้เด็กดูนะคะ อันนี้รถอะไรคะ รถจักรยานยนต์ หรือเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้รถอะไรคะ รถกระบะ หรือว่ารถปิกอัพนะคะ อันนี้ รถอะไรเอ่ย รถเก๋งนะคะ เอ๊ะ มาอีกแล้วรถอะไรคะ รถตู้ อ่ะ รูปสุดท้าย ปิ๊ง รถบัสนะคะ อ่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูภาพรถชนิดต่างๆไปแล้วนะคะ ครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ รถชนิดไหนใหญ่ที่สุดเอ่ย เด็กๆลองตอบครูสิคะ เอ๊ะ รถตู้หรือรถบัสนะ รถบัสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนด้วยรถอะไรนะคะ บางคนมาด้วยรถตู้ บางคนมาด้วยรถเก๋ง หรือว่าบางคนมาด้วยรถกระบะใช่ไหมคะ อ่ะ มาได้หลากหลายเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมนะคะ เรียกว่าเกมจับคู่ภาพกับเงานะคะ มาให้เด็กๆเล่น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ
นับรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้ารูปค่ะ ต่อไปค่ะ เรามานับรูปด้านขวามือกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้ารูปเหมือนกันค่ะ เอาล่ะ ต่อไปเราจะมาจับคู่นะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ คือรูปจักรยานยนต์นั่นเอง เงาของเขาก็คือถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปจับคู่รูปที่สองนะคะ คือรูปรถกระบะนั่นเองค่ะ เอ๊ะเงารถกระบะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่สามคือรถเก๋งนั่นเองค่ะ เอ๊ะเงาของรูปรถเก๋งก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่สี่ค่ะ คือรถตู้นั่นเองค่ะ เงาของรถตู้ก็คือ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ เป็นรถบัสนั่นเองค่ะ เงาของรถบัสคือ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลย
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูติ๊กก็มีใบงานท้ายกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น ห้อง แล้วก็เลขที่ตัวเองด้านมุมขวามือเลยนะคะ ใบงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ แล้วก็ระบายสีรถให้สวยงามนะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะมีสามดาว สองดาว แล้วก็หนึ่งดาว ให้เด็กๆเลือกประเมินแค่ช่องเดียวนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องรถมาแล้ว เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ย ว่าเราเรียนรู้เรื่องรถไปกี่อย่างคะวันนี้ ห้าอย่างใช่ไหมคะ มีรถอะไรบ้างคะ หนึ่ง รถจักรยานยนต์ สอง รถกระบะ สาม รถเก๋ง สี่ รถตู้ ห้า รถบัสใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูติ๊กก็จบแค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย